สวัสดีครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศจากรีวิวรถบังคับวิทยุนะครับ เดี๋ยวมารีวิวรถไฟจำลองกันบ้าง <coughs> รถไฟจำลองที่เห็นในคลิปนี้นะครับ ก็คือ เป็นเขาเรียกรถ switcher นะครับ รถ switcher ก็คือเป็นรถที่ใช้ในการตัดต่อตู้โดยสารหรือว่าพวกตู้สินค้าในย่านนะครับ หรือว่าใน yard ต่างๆนะครับ อันนี้เป็นของยี่ห้อBroadway Limited นะครับ ในซีรีส์ Paragon 3 นะครับ ซีรีส์ Paragon เนี่ยมันเป็นซีรีส์ รถไฟของบริษัท Broadway Limited ถือว่าเป็นซีรีส์ขั้นสูงของเขานะครับ เพราะว่าซีรีส์ Paragon เนี่ยมันก็เริ่มมีมาตั้งแต่ Paragon 1 Paragon 2 Paragon 3 ปัจจุบันเนี่ยเป็น Paragon 4 นะครับ ซึ่งในแต่ละ Paragon มันก็จะมีการอัปเกรดปรับปรุงอะไรมาเรื่อยนะครับ <coughs> ในส่วนคันนี้ นะครับเนี่ยคันนี้นะ ชื่อจริงๆก็คือเป็นรถยี่ห้อ EMD SW 1500 นะครับ สายการรถ UP นะครับ UP คือ Union Pacific นะครับ หมายเลขข้างรถ 1321 นะครับ ตัวนี้คันจริงน่าจะปลดประจำการไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นรถรุ่นเก่าแหละนะ ในส่วนของ รถคันนี้นะครับ เป็นรถที่มี ติดตั้ง decoder มาแล้ว decoder sound คือตัวถอดรหัสซาวดังนั้นรถคันนี้จึงสามารถเล่นได้ทั้ง 2 ระบบนะครับ ก็คือทั้งระบบอนาล็อกแล้วก็ระบบดิจิตอลนะครับ ระบบดิจิตอลคือระบบที่สามารถสั่งการผ่านการใช้คำสั่งนะครับ ผ่านการใช้คำสั่งผ่านพวกตัว controller นะครับ พวกนี้ นะพวก controller สั่งให้รถทำงานได้นะครับ ในตัวนี้นะมีฟังก์ชันหรือว่าฟังก์ชันเสียงทั้งหมดเนี่ย28 ฟังก์ชันนะครับ ใน 28 ฟังก์ชันเนี่ยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า ตัว control ของเราเนี่ยนะครับ มันจะมีฟังก์ชันในการใช้ถึงไหมนะครับ เพราะว่าตัวรถจริงๆเนี่ยมี 28 ฟังก์ชันเลยนะครับ ฟังก์ชันเสียงแล้วก็แสงของเขานะทั้งแสงทั้งเสียงเลยเนี่ยนะครับ ของผมเนี่ยใช้ control ยี่ห้อ Digitrax นะครับ DCS 51 นะครับ Digitrax ตัวนี้ผมซื้อมาหลายปีละนะครับ แล้วก็มีภาคเสริมนะมีตัวเสริมอีกชุดหนึ่งตรงนี้นะครับฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเราซื้อรถที่มีฟังก์ชันสูงๆมานะครับ มีฟังก์ชันสูงๆใช้เสียงได้เยอะ ใช้เสียงได้หลากหลายหลายเสียงเนี่ย แต่ว่าตัว control เรามันไม่สามารถจะไปใช้ฟังก์ชันเยอะๆแบบนั้นได้ แล้วก็มีข้อจำกัดได้แค่นั้นแหละครับ เพราะว่าใน Digitrax เองเนี่ยมันก็มี control รุ่นก่อนหน้าที่เรียกว่า DCS 50 นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะใช้ได้แค่ 10 ฟังก์ชัน ก็แปลว่าเราก็สามารถใช้ฟังก์ชันได้แค่ตั้งแต่ฟังก์ชันที่ 1 ไปจนถึงแค่ฟังก์ชันที่ 10 แค่นั้นนะครับ หลังจากฟังก์ชันที่ 11 ถึง 28 เนี่ยเราก็จะใช้ไม่ได้ เพราะว่าตัว control มันไม่รองรับนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า เนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง อ่ะมาดูรายละเอียดกัน ในรายละเอียดนะครับ ตัวเนี้ยนะตัว ปกติแล้วงานของ Broadway Limited เนี่ยนะครับตัวถังรถเนี่ย จะเป็นส่วนโลหะนะแชสซีเป็นโลหะทั้งหมดนะครับ รายละเอียดนะจะเห็นได้ว่าพวกตะแกรงต่างๆ ช่องลมต่างๆเนี่ยนะครับเป็น photo etch นะครับ photo etch ก็คือ แผ่นทองเหลืองกัดตะกั่วกัดด้วยกรดนะครับทำให้มันมีรายละเอียดที่สูงนะครับ ตะแกรงจะออกตาทีๆเห็นไหม นะครับ มี detail ภายในนะครับ รายละเอียดจะสูง นะครับ คันนี้ซื้อมานานแล้วครับ <laughs> แต่ว่าไม่มีโอกาสเอามารีวิวนะครับนานๆจะเล่นสักทีนึงนะครับนี่จะเห็นได้ว่านี่ตะแกรงเป็นช่องๆเลยนะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างจาก รถไฟจำลองใส่ถ่านนะคือบางท่านอาจจะไม่เคยรู้จักว่ารถไฟจำลองในโลกนี้จริงๆแล้วว่ามันมีระบบอะไรบ้างนะครับรถไฟจำลองที่เราที่เห็นฝรั่งเล่นกันจริงก็คือระบบแบบนี้นะครับก็คือใช้ไฟฟ้าควบคุมนะครับแต่ถ้าเป็นรถไฟจำลองอย่างที่เราเห็นแบบพวกสายถ่าน ที่เห็นตามห้างอ่ะพวกยี่ห้อโทมี่อะไรพวกนี้อันนี้คือใช้แบตเตอรี่นะครับใช้ถ่านไฟฉาย นะครับก็จะแตกต่างกันไปนะแล้วแต่ว่าวัตถุประสงค์ของผู้เล่นจะเอาไปทำอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่เขาเล่นรถไฟจำลองจริงจังจริงจังคือย่อลงมาจากของจริงเลยนะก็คือจะเล่นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูฟังก์ชัน sound กัน อ่ะมาดูฟังก์ชัน sound นะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราก็จะต้อง สตาร์ทเครื่องก่อนนะครับการสตาร์ทเครื่องในแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะครับ อย่างยี่ห้อ Broadway Limited เนี่ยนะยี่ห้อ BLI เนี่ย Broadway Limited เนี่ย การสตาร์ทเครื่องยนต์นะจะต้องกดฟังก์ชัน 9 ครับ F9 นะครับแต่ถ้าเป็นบางยี่ห้ออย่างเช่นAthlon Genesis อะไรพวกนี้อันนี้ก็คือ อาจจะไม่ต้องกด start อะไรเลยก็ได้ คือเปิดไฟเข้าก็มาเลย เสียงก็มาเลย แต่ Broadway Limited เราต้อง start sound ก่อนนะครับ start ที่ F9 อ่ะผมจะกด F9 นะครับนี่กด F9 ตรงนี้นะครับ เริ่ม start เครื่องแล้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์2จังหวะนะครับ <laughs> sound แต่ละคันไม่เท่าไม่เหมือนกันนะ อันนี้เครื่องสตาร์ทติดสมบูรณ์แล้วนะครับ อ่ะเรามาลองดูเปิดไฟหน้าก่อน นะครับไฟหน้าใช้ฟังก์ชัน0 F0 ต้องปิดไฟกัน นะครับ รถอเมริกันจะมีระฆังนะครับจะมีเสียงระฆังด้วย F1 เป็นระฆัง F2 เป็นหวีดนะครับ หวีดหรือเสียงแตร F3 พวกเสียงปลดขอพ่วงนะครับ แต่ว่าบางครั้งอ่ะ บางครั้งเนี่ยอาจจะไม่มีมาก็ได้นะหมายถึงว่าตัว decoder ไม่มีให้นะครับแต่ว่าบริษัทไม่ได้เซตมาให้สำหรับรถเพราะว่า ของรถไฟจำลองเนี่ยถ้ารถจริง มีเสียงยังไงนะครับ รถจำลองก็มีเสียงแบบนั้นนะครับแต่บางคันน่ะมันมีการ custom ก็คือการดัดแปลงฉะนั้นบางคันมันก็อาจจะมีเสียงไม่ครบตามนั้นก็ได้นะครับแต่โดยหลักๆแล้ว decoder หรือว่าตัวถอดรหัสทำได้นะครับ อันนี้เสียงคอมเพรสเซอร์นะครับ เราไฟทีนะเสียงคอมเพรสเซอร์นะมีเสียงดังแป๊ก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  คอมเพรสเซอร์นะครับ อันนี้เสียงเร่งเครื่อง เร่งเครื่องอยู่กับที่นะครับมันยังไม่ได้ใส่เกียร์นะF6 เสียงเบาเครื่อง นะครับ แล้วก็มีอีกเยอะนะครับแต่ว่าสิ่งที่ยี่ห้อ Broadway Limited มีไม่เหมือนคนอื่นคือBroadway Limited มักจะใส่เสียง Sound Environment มาด้วยก็คือเสียงพวก เหตุการณ์ต่างๆในสถานีหรือว่าในพื้นที่ที่รถไฟวิ่งผ่านไปนะครับอย่างเช่น ฟังก์ชัน 18เดี๋ยวไปดูฟังก์ชัน 18 ฟังก์ชัน 18 นี่คือเสียง City Background ก็คือเสียงในเมือง นะครับเหมือนเสียงคนคุยกันเห็นไหมครับ เสียง 17 มีเสียงวิทยุเสียงวอ ฟังก์ชัน 20นะฟังก์ชัน 20 ก็จะเป็นพวกเสียงโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ เห็นไหมครับได้ยินเสียงเครื่องจักรทำงาน เนี่ยฟังก์ชัน 21 นี่เสียงโรงไม้ ไม่รู้ว่าเสียงมือถือมัน ที่อัดจะได้ยินชัดหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าฟังสดๆจะได้ยินเสียงชัดอยู่นะครับ เนี่ยเสียง 19เนี่ยจะเป็นเสียงฟาร์ม เสียงไก่ขันอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยคือตัวอย่างหนึ่งนะครับมาดูการวิ่งนะครับ สวิชเชอร์เนี่ยเป็นรถที่วิ่งช้านะครับ เน้นการลากจูงนะ เราออกตัว step ที่1ถอยหลัง ด้วยความที่หัวรถจักรเนี่ยมันเป็นหัวที่น้ำหนักไม่เยอะนะครับก็อาจจะลากจูงได้ไม่มากนะก็น่าจะได้สัก5ตู้10ตู้เนี่ยก็เต็มที่แล้วหัวนี่มันค่อนข้างเบานะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวจบการรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
Sleep tight, baby, rock yourself to sleep.